พลังงานที่สำคัญมาก ๆ ที่เราจะไปต่อในชีวิตได้ คือพลังงานความกล้า แล้วความกล้าเนี่ยเป็นพลังงานที่เราจะต้อง train ตัวเองต้องฝึกตัวเองตลอด หลายๆคนเชื่อว่าพลังงานของความกล้ามันเป็นเพียงแค่กล้าบ้าบิ่น กล้าพูด กล้าอะไรต่างๆ ที่เราเคยมี perception หรือมุมมองในอดีตเนี่ย วันนี้ถ้าเราฟังไลฟ์นี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไป พลังงานความกล้าไม่ใช่เพียงแค่เรามั่นใจ เรากล้าพูด เรากล้าเถียง เรากล้าโต้ตอบ เรากล้าโต้แย้ง พลังงานความกล้า มันจะเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์กว่านั้น มันจะเป็นพลังงานพื้นฐานที่จะไปเชื่อมต่อความสงบใจของเรา ความรู้สึกอุ่นใจของเรา ความรู้สึกรักในหัวใจของเรา แล้วพลังงานความกล้าอันแรก คือ courage to heal คือพลังงานความกล้าที่เราจะเยียวยาแผลใจตัวเอง หลายครั้งมากที่คุณแอนได้คุยกับนักเรียนส่วนตัว เขาไปต่อในชีวิตไม่ได้ มีความสุขไม่ได้ รู้สึกว่าตัวเองไม่สงบ เพราะมีบาดแผลบางอย่างที่เขายังไม่ได้กลับไปเยียวยา การที่เรากล้าที่จะมองกลับไปที่อดีต แล้วมองมันเนี่ยไม่หนีมัน มองมันด้วยความเข้าใจ มองมันว่าทุกๆคนเนี่ยนะมีพลังงานไม่เหมือนกัน เราต้องกล้ากลับไปมองแผลตรงนั้นให้ได้ แล้วเราต้องกล้าที่จะฮีลมัน รักษามัน รักษามันยังไง อันแรกเลย เราต้องเข้าใจก่อนว่ามนุษย์ทุกคนไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก ทุกคนคือพลังงาน พลังงานสูง พลังงานต่ำ ถ้าเราอยู่กับคนพลังงานสูงหน่อย เขาก็จะสบายๆกับเรา แต่ถ้าเราอยู่กับคนที่พลังงานอาจจะเขาอาจจะรู้สึกผิดอะไรบางอย่างกับตัวเอง เขาอาจจะรู้สึกโกรธอะไรบางอย่าง อาจจะไม่ใช่โกรธที่เรา อาจจะเป็นโกรธในอดีตเมื่อก่อน แต่เขาเอาความรู้สึกนั้นเนี่ย เพียงแค่มาส่งต่อให้เรา เปลี่ยนผ่านมาหาเรา หน้าที่เราเราต้องเห็นว่า เฮ้ย เขาเขาเจออะไรมาเยอะเหมือนกันเนาะ แล้วเขาส่งผ่านมาให้เราตรงนี้เนาะ หน้าที่เราเราต้องกล้าที่จะมองตรงนั้น แล้วก็ไม่ take it personal ไม่คิดว่าทำไมเขาต้องทำกับเราแบบนี้ ทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนี้ ชีวิตเราถึงเป็นแบบนี้ พอเรามองมุมนี้เนี่ย เราจะรู้เลยว่าเราจะเริ่มฮีลตัวเองนะ ไม่ใช่ว่าพ่อแม่ไม่รักเรา ไม่ใช่ว่าคนคนนั้นไม่รักเรา ไม่ใช่ว่าเจ้านายเพื่อนร่วมงานไม่รักเรา แต่เขาเพียงแค่มีอดีตอะไรบางอย่าง ที่มันทำให้เขาไม่ไว้ใจใคร หรือว่าเจ็บปวดอะไรบางอย่าง มันเลยเปลี่ยนถ่ายส่งต่อพลังงานออกมาหาเรา เราต้องกล้าที่จะแบบเห็นว่า เออ เขาก็เจ็บปวดเหมือนกัน แล้วมันเป็นเพียงแค่ส่งผ่านความเจ็บปวดมาหาเรา หน้าที่เราก็คือปรับ energy เราปรับพลังงานเราขึ้นมาใหม่ เราไม่จำเป็นต้องเจ็บปวด